อันนะครับสวัสดีครับ คลิปนี้เราได้เมนูนี้มาเนี่ย คืออะไรเนี่ย น้องวัวเอ้ยไม่ใช่น้องเมียเอ้ยไม่ใช่น้องควาย ถูกแล้วฮะน้องควายนะ น้องควายนะฮะ ของฝากจากเสี่ยยูนะฮะโค้ช เซเว่นอะคาเดมี่ เดี๋ยวปรุงก่อน ของดีนะครับหารับประทานยาก บอกเลยว่าของดี เพิ่มความหอม ต้นหอมผักชี เอาสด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  ดะโตดะโตตีดะตี นี่ครับพริกผง พริกผงหมดนะครับใส่ตัวนี้ก็แล้วกัน ชิมก่อนนะชิมก่อนนะ พอดีเลยแจ๋ว ปรุงรสด้วย ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหอมๆครับน้องวัวครับ เอ้ยน้องควาย น้องวัวตลอดเลย น้องควายครับน้องควาย สุดยอดแล้วนานจริงๆ เสียมนึง ต้องทำแบบสันๆไหม เห็นช่องเลยสันๆ ยาวๆ รดน้ำหน่อย สุดยอดเลยเสียยู ของควาย คือบ้านเลี้ยงวัวแกไปขโมย น้องควายมาจากไหน แก้ข่าวนิดหนึ่ง นี่แก้ข่าวตลอดเลย เหี้ยพก อร่อยชิเร่ น้องควายก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ดู อีกเขาต้มได้ถึงพริกถึงขิง แซ่บก็แซ่บโพด พูดอะไรไม่รู้เรื่องเดี๋ยวบอกว่าบ่นอะไร เด้งๆฮะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเหมือนเดิม อ่ะอีกดอกหนึ่งสุดท้าย เน้นๆ สุดยอด ของเสียอยู่